คลิปมีเป็นร้อยเป็นล้านคลิป ทำไมคุณต้องเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ไม่บังเอิญอย่างแน่นอนค่ะ เพราะนางฟ้าประจำตัวของคุณต้องการสื่อสารกับคุณผ่านไพ่นี้ค่ะ ไพ่พระอรุณเทพบุตรบ่งบอกถึงหลังจากนี้นะคะ ถ้าใครมีแผนการเดินทาง คุณจะเดินทางราบรื่นมากๆ หรือใครต้องการ อยากได้รถใหม่ ออกรถใหม่ บอกเลยปีนี้นะคะ เป็นปีของคุณค่ะ คุณมีโอกาสเดินทางสำเร็จ ติดต่อเอกสารการเดินทางต่างประเทศ หรือจะทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องเอกสารการเดินทางปีนี้บอกเลยว่าผ่านฉลุยค่ะ และไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกชีวิตของคุณนับจากนี้จะมีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เดินหน้าทำสิ่งใหม่ๆ มีเป้าหมายอะไรไหมคะในปีนี้ ขอให้คุณตัดสินใจลุยได้เลยค่ะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนให้คุณสำเร็จเป็นจริงดั่งปาฏิหาริย์เลยนะคะ ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ การงานใหม่ หรือทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ ก็จะทำให้คุณได้มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ไพ่ขงเบ้งสิ่งที่คุณต้องระวังก็คือความคิดของคุณเองนะคะ คุณอาจจะเป็นคนคิดเยอะขี้กังวล กังวลไปก่อนในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น และก็ชอบย้อนกลับไปคิดถึงอดีต บอกเลยค่ะว่าขงเบ้งทุกอย่างคุณต้องแก้ไขและใช้สติปัญญา อย่าวู่วาม อย่าบุ่มบามเด็ดขาดในการแก้ไขปัญหาต่างๆในตอนนี้นะคะ ขงเบ้งบ่งบอกถึงคนที่มีความรู้ความสามารถสติปัญญา และไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกถึงคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดารักษาดูแลนะคะ ช่วงนี้นะคะคุณต้องการที่จะสื่อสารทำงานธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจการสื่อสาร หรือคุณอยากจะติดต่อการค้าการขายต่างประเทศ หรือบางคนอยากจะมีแฟนต่างประเทศปะคะ ก็ถือว่าความคิดของคุณนี่ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ขอให้ความฝันและความคิดของคุณเป็นจริงนะคะ ขอให้มีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลดังที่คุณปรารถนาค่ะ ขงเบ้งจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ว้าว ไพ่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ คุณนะคะเป็นคนที่มีโภคทรัพย์ ทรัพย์สมบัติ แต่ไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วด้วยนะคะ ถ้าวันนี้คุณเชื่อมั่นทำในสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีจะกลับมาเป็นผลบุญผลบารมีส่งเสริมให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ความสำเร็จในด้านการเงิน การงาน ความรัก แต่บีจะเน้นในเรื่องความ มั่งคั่งร่ำรวยมากกว่าค่ะ ให้ขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณดูนะคะ ช่วงนี้องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ